ไปไป
แซงเบิร์ดแซงเบิร์ดแซงเบิร์ด
ไอ้เหี้ยเอ
ไอ้หม้อย
ย
ธนูธนูตั้งป้อมอยู่ มีแล้วเอา
อนุสามตัว
ซ้าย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 
ตายไม่ใช่โง่
ตายนั้นหมาทุกตัว ไปไหนหมอย โอ้โหเหี้ยสวนไม่ทัน
พินตายพินตาย
เอ้า ทันไอ้ลูกเดียว อื้อหือ
โอ้โหโดนบวก12ว้าย
เดี๋ยวฮันเตะฮันเตะโน12,000อะไรวะเนี่ย
วิ่งกันใหญ่เลยนะ
เอ้าเอาหมอเกิดกันหน้าเฉยเฮ้ย
แต่ว่า
อ่ะเดี๋ยวช่วยตีปั้นก่อน
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วทำไมแต้มตามมาเล่นแต้มตามขนาดนั้นอ่ะ
ว่า
เออ นอนอีเมลอนมันร่อนเลย เมลอนอีเมลอนมันร่อนเลย
วางเข้าไปแล้ว
สวยมากเกม พิก้าฝั่งนู้นตัวหนึ่งหมอ
เจจะรีบจัดการละ
หลบไปละ
ตายซะมึง
เด้งกระเด้ง รถกระบะ
runner อะไรขนาดนั้น วิ่ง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 
โอ้ยอาทิตย์ไม่ติดว่ะ
ไอพี่เล่นตัวอะไรเนี่ย
เด้งกระเด้ง
เล่นทวน
มีดาบในบ้านตัวหนึ่งขอหนึ่งตัว
เออไปเกิด
รถกระบะ
โอ้ยมาคุยกูไม่ติดหรอวะวันนี้
เกิดให้เกิดให้
ซ้ายซ้ายซ้าย
ติดละ ติดละ
โอ้โห
แข่งไปละ
ไม่ตอนติดแล้วแม่งไปชอบยืนจ้องหน้ามันติดไม่ติด
เล่นอีกรอบหนึ่ง
ถอน
ตายเพราะขวาน5 รอบแล้วเนี่ยแม่ง
ใครเล่นหันวะเนี่ย เอ๋เหรอ
น่าจะนะพี่
คือเขาคอยตีแต่ปั้นเล็กนี้กันนะ
สาดน้ำใส่พระ
เฮ้ย
ยิงแล้วยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยติด 12นี่ไงวะ แดงหมดพอดีด้วยโอเคเกินหมอแล้ว
ไม่ไหวว่ะ
ส่วนตามไม่ตาย โดนดับไหนตัวสยอง
แต่ว่าเกม
มันทำแดงอยู่มันทำแดงอยู่
เฮ้ย
หมุนไปดิไอ้สัตว์
ตายคนละอืม
หมอสี่แล้วหมอหายไปไหนตัวหนึ่งวะอ๋ออยู่หน้าบันได
ที่
มาหวาดกันตาม
เธอเป็นเด็กอินเตอร์
<laughs>
ยายา
แทงไปดิ60,000เอาดาบปั๊บ
ตายตาย
อ๋อวานไปไหนเอาวานไปไหนวานไปไหนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแตะไอ้หวานไม่ได้
แม่ปากมัดดา
ไอ้เหี้ย ปัดมันเลยทีนึง
ตายไปซะไอ้เฮียโง่
ผมแตะไอ้หวานไม่ได้แน่เลยเนี่ย
มึง
ตายเพราะมันนะ
ต้อง เข้าบ้านมาแล้วเดี๋ยว มันไปช่วยมัน
เอ็มแกแล้ว
อยู่บ้านปะ
หมอยตายหมอยตาย
ดาบเข้าอีกตัวแล้ว
เกมเกมดาบ หลัง
เอามามามา ไอ้วานไอ้วาน
ตาย ไอ้เหี้ยไม่ตาย
วานอยู่ซ้ายข้างหลังซ้าย
เอ้ยไอ้ตัวแล้วพี่
ลงลง ลงลงเข้ามาใหม่แล้วอีกตัวหนึ่ง
ตายดิ
ไอ้ตัวนี้นิ่มหน่อยครับ
นิ่มทั้งคู่พี่ไอ้วานใส่แค่12 แล้ว
ไอ้เหี้ยที่
เจ็บจ้า
ใช่เหรอ
อืม
เออ
ก็เจ้าของ
ด่าเขาไม่เยอะไอ้เหี้ย กากเหมือนเดิม
ก็เจ้าของเขาไม่เล่นไง แล้วก็ลูกไอ้ลูกไล่ก็เลยเอาของไปใส่ทั้งหมด
อืม
ของน่าจะอยู่กับตัวยุงมั้ง
ก็อยู่กับไอ้ลูกไล่ไง
ไอ้พวกแรงงานไอ้เหี้ย
โอ้
คนอื่นเขาทำงาน
มานี่
นี่เงินไอ้เหี้ยนี่ทำงานไม่ได้เหี้ยเลยพวกแรงงานฟรี
อยู่ตีหมอย
ไอ้วานขวา
หมอยไม่อยู่นะ
รู้จักแรงงานขั้นต่ำไหมไอ้สัตว์เขาได้ค่าจ้างนะพวกมึงได้ค่าจ้างเหี้ยอะไรบ้างอะ
เออ เออ
เกมหน่อยเกม ไปตาย
เอาตัวเขาแล้วก็มาด่าคนอื่นไอ้เหี้ยโง่
เกมหลังมีดาบเกมหลัง เกม
ดูโดนไล่ตีเป็นไก่นี่ครับ
ตาย
ห้ามมันฮับห้ามมันฮับ
เหี้ยมาอีกแล้ว
บ้านเต็มเลยนะไม่ต้องเข้าไปนะ
หนูไม่เปิดชื่อเหรอลูกหือ หนูไม่เปิดชื่อเหรอลูก หือหนูไม่เปิดชื่อเหรอลูกหือ ที่หนึ่งไม่ใช่หรอที่หนึ่งไม่ใช่หรอไม่เปิดชื่อหรอ
ไอ้เหี้ยมึงแข่งอยู่มึงตีกูได้ไงวะ ไอ้กั้ง
เฮ้ยเฮ้ยดาบมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแดงหมด
นี่เนี่ยวิ่งเดียวสัตว์
ต่อยหมวยแม่งกากที่หายเลยสัตว์โดนทวนตีตายตลอดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันก็เก่งนะ
กระป๋องนะ
เออไอ้เหี้ยโง่ เล่นไงให้โดนทวนตีตายวะ
ข้างหมดนะข้างหมดข้างหมด
ไปขี้เต็มที่สอง
จังหวะวิ่งซอกเดียวเลยสัตว์ แม่งไม่แวะเลย
คนละที
ดีวัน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 ไอ้ สวย
หมอตีข้างไหวที่ผ่าน
ไอ้หมอยไม้ติดแล้ว ยุง
เหี้ย
อ่าตกยังบนปาก
พี่นี่ก็ run for the king เลยสัตว์
ไอ้หมอยไปหาใครวะ
หาหมอมาแล้วนะหมอ
โอ้โหพี่มาเย็ดเต้
ไอ้
อ้ายหมอติดโรคไอ้เหี้ย
ไป
หมอยหมา
<laughs>
พี่ขอโทษ
เลย
หมอยจะหาหมอ หมอจะหาหมอย
หมอยหมาหมอยหมาไอ้เหี้ยอ้าวยุงไปไรไอ้เหี้ยบินอยู่ดีสงสัยโดนที่ช็อตยุงช็อกตายไอ้เหี้ย
ปากล้าเลยเว้ยกล้า
ไปเราก็จะไปเรื่อย
โอ้โห สวยจัด
ๆเราไม่มีวิ่งเร็วอ่ะ
เออจับ skill ใส่มือไอ้โหน่ง
อืมตี skill ตี skill มันยิงผมไม่โดนไงมันรู้ไงใส่เส้นหลบ
ไหนละข้าง ไหนละข้างไปไหนละข้าง
เอ้
ลูกมันเอกวาย
เกิ ด เกมก็ได้เกิดเคลียร์บ้านหน่อยดาบบ้านตัวนึง
ไหนเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวไปช่วย
คอนนินบ้านตัวหนึ่งซ้ายซ้าย
โอ้โหเหี้ย
แตกแตก
วิ่งถึงตัวปุ๊บท้องเหี้ย
พี่เอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิ ก็ยิงหมอติดปลาในสัตว์ ตัวเอง
วิ่งใหญ่เลยนะแจ็คโง่ไอ้สัส นี่ไงเฮียโดนพี่ดีตอกหัวแตกไปดิสัตว์
วางแล้ววาง วางเข้ามาแล้ววางเข้ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยหลบหลีกกูตายได้ไงวะ
เข้ามาเข้ามาพี่มา นี่ไงเจอแข็งพอดีสัตว์
บ้านเคลียร์ปะ
เคลียร์แล้ว
นี่ไงท้อนไปดิเด็กเวนดีด
นี่วางเข้าไป ตามตามไป ล็อกไว้กินล็อกไว้ล็อกไว้
เออ
หนีไปไหนหนีไปไหนดาบโง่ หวานเข้ามาแล้วหวานเข้ามาแล้ว
ถ้าเล่นเก่งแล้วกดติ๊กเกอร์กูจะไม่ว่าเลย เล่นกาแล้วยังกดติ๊กเกอร์อีก
ไป
แก้เกิด
ต้องหาอะไรต้องหาอะไรมากบเกลื่อนไงพี่ต้องหาอะไรมากบเกลื่อนไง
โดนติดยี่ดก
โอ้โหพี่กล้ามาช้าไปหน่อยว่ะ
โลกเลย
นิดเดียว
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
มานี่มานี่มาจอด จอดจอดจอด
เดี๋ยววันเข้าไป
ไม่จอดซะด้วย
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
อะไรวะ ของไม่แตกก็ตายแล้ว
พี่ก้ามาพี่ก้า
ไปไปไป
พี่ไม้มา
อยู่ตามอยู่
มี ดาบ
ไอ้หมอยก่อนนะ
เรียบร้อยติดละหนึ่งติดละสองตาย
ยุงมันบากไหมหลวงพี่
มาดาบ
ตั้งไอ้กลางปิดแล้ว
โอ้โหเหี้ยมันติด12 มันยิงผมสวน
จอดจอดนี่ไงจอดจอดก็เอาบัฟไปแดกจอดจอดชอบจอดนี่
เออมัน ตี มาดิเอามาดิ
สวยล็อกไว้สวย
นี่ไง50,000โอ้ยแข็งสวย เหี้ยเอ้ยแต่ปิดไม่ได้
เฮ้ยข้างหมดไวจังวะไอ้เหี้ย
เออข้างหมดนี่ว่ะสัตว์เลยกูก็ว่าวิ่งเข้าไปเพลินเลย
นะดิ นี่ตัวนี้แวะไอ้ดูดูดู
เฮ้ยดาบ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 
ปิดให้ปิดให้ปิดให้
หนูไอ้
แล้ว
อ่า อย่างที่หมาย
มึงไม่ดูข้างเลยเหรอวะไอ้ดาบเหี้ยนี่
ไม่สนหมออย่างเดียวฟังนะ
มาแล้ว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 
มาแล้วโดมาแล้วโด แขนแขนแขน
เกมตามอยู่เกม
ดัก
แขน
วิ่งไป
ที่แขน
แขนตีไม่ตายตีไม่ตายตี
เกม
เอา
ไม่ตายตีไม่ตาย
ดักที่แขน ที่แขน
ไอ้เหี้ยลงมอไม่กดยาตีกูไม่ตายหรอกหนู
มึงเป็นได้ขนาดที่แขนไอ้สัตว์ เอาใหม่ดิ เอาไป
เอาแล้ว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 ฮะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไอ้โดมา ดักที่แขนนะ
อ่า
แล้ว160,000
ว้า ที่แขนตายแล้ว
เรียบเลย
ขี้ไข่หรือเปล่าอย่าเรียกว่าขี้แขนนั่นเรียกว่าขี้ไข่ไอ้สัตว์
มาไอ้โดไอ้โดมาแล้วไอ้โดไอ้โดใหญ่มึงมาใกล้ๆกูดิใกล้ๆกู
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยถอนไอ้เหี้ย
ว้า ดักที่แขน รวยนะ
ไอ้เหี้ยจะถอน
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งเข้าบ้านเขาเป็นกองทัพเลยเฮ้ยอย่าโหลใจเย็นดี
เดี๋ยวผมวิ่งเข้าบ้านมันนะเป็นสารม่วงแล้วนึง
เฮ้ยเกมดาบซ้าย
ไอ้เหี้ยหมวยมันตัว
เอามัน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 สาดม่วงแล้วมันเอ๋อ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 
เหี้ยหมวยมันพูดไง
มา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 
เย็ดไหม
ดักที่แขนมา ว้าวตายแล้ว ไอ้เหี้ย
สะท้อนแม่งแต่หวานนี่กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
มาอะไรไว้มันเข้ามาแล้วมามา
ผมไม่ตีมันแล้ว
มาอีกแล้วไอ้สัตว์ดักขี้แกมาอีกแล้วมาดิมาดิเออ
ไป
โอ้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในพี่ตัวมันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
พี่บอยไป
นี่มันอยู่ข้างนอกนี่มัน ไอ้เหี้ยเอ้ยทำเด็กตายก่อนไอ้สัตว์
ไอวานไอวานไอวาน
ไอ้มันโดนพิษอยู่อะตีมันดิ
พี่ธนูมันแดงหมดพี่
ตายดิสัตว์ถ้าแดงหมดตายดิ ตายอย่างเงี้ยตาย
โอ้ยเหี้ยถอน
ดักขี้แก
อย่างเงี้ยตายกินเตะไม่อย่างเดียวกิน
ตัด เหี้ย
เฮ้ย
damage กูพอขนาดถอนอีกเหรอวะ
กินบอลตัวนึงกิน
ไปแล้ว
มันทำแดงนอกวะ เออกินเตะไม่หมด แดงหมดแล้วก็
ดาบดาบดาบ ติดแล้ว โอ้โหเฮียโดน17,000ตาย ดาบเกาะแตกโอ้เออสวย
เฮ้ยเอาดิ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  อู้หู
อืม ไม่เห็นเวอร์วิตอหลังเหี้ยสกอร์เมาส์ไปโดน
แดงกูหมดแดงกูหมดปั๊มแดงก่อน
พี่ตูนมาแล้วพี่ตูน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 
มาดิดักขี้แค้นไอ้ดักขี้แค้นไอ้ดักขี้แค้นตายอีกแล้วไอ้
เข้าบ้านมัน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 เข้าบ้าน
ตายไปแล้ว
มันเข้าบ้าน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 
หวานเงาแล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วสวยติดบัฟก็ตายดิเฮีย ติดแล้ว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 หัวมันหัวติดแล้ว
เย็ดแม่งสะท้อนแต่ตัว
ไอ้เหี้ย
แข่งแล้วแข่งแล้ว
ตาย
เหี้ยสะท้อนแต่ตัวเหี้ยนี่แหละ
ไหนอะ
โอ้ยเฮียดาบมันคือตะหนองไอ้สัตว์ กูตีมึงหมื่นเดียวเองไอ้เฮีย
หมอยวิ่งกลางวิ่งกลาง
อันนี้ดักขี้แค้นมันนี่
ตาย
แข็งสวยจัดโอ้โหเฮ้ย
โอ๊ย สะท้อน
อุตส่าห์แข็งสวย
โอ้โห
คิดเฉยๆได้อะแรงที่ไหน
มาดิหมอย
ร้านเปล่าดูแบบ
มานี่
มันเล็งมันตะไกลเลยมันเล็งมันตะไกลเลยเห็นไหม
มานี่มานี่หยุดดิหยุดหยุดหยุดด้วยดักขี้แค้นเออ
อยากที่เจอ เกี่ยว
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนสะท้อนพิมพ์
นี่ไงกูอีกแล้ว
โอ้โหเอ้ยควรกูจะเป็นที่หนึ่งสักหน่อยแต่
เออ